เอา สวัสดีครับ มาปะกั๋นแหมแล้ว
ยังกิ๋นครับวันนี้
วันนี้ซื้อข้าวมาครับ
อ๋อ
วันนี้หยังฮู้เนี่ย ปู๋จาเปิ้นมาครับ
โอ้ น้ำพริกอ่อง ไปปู๋จาไหนมา ว่าแต่มันเนี่ย
ครับ แต่มันเนี่ย
เอ้า ได้แถวแอปถั่วเน่าเปิ้น
ได้แถวแอปถั่วเน่า เดี๋ยวพอละ มันก็โอ้
เออ
แม่นแต๊ฮะ
ก็แอปป๋า
แอปถั่วเน่า
โอ้ ตะกี้นึกว่าแอปป๋า เออ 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 แต่ข้าวนี่ โอ้ ข้าวอย่างมางามมัน
ผมซื้อมากี่โล
อ๋อ ข้าวซื้อมาโลแต่กำกิ๋นเนาะ
ครับ ปู๋จา
ก็กิ๋นปู๋จา
ปู๋จาเอา
มานั่งกิ๋นไหนเนี่ยวันนี้
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ ตี้กว๊านพะเยาครับ
อ๋อ
นี่ครับ
โอ้ บรรยากาศข้างกว๊านครับเนาะ
ดีครับ
ยามค่ำ ยามมาตอนเนี่ยเนาะ
ครับ ตอน บ่ปอฮ้อนนะครับเนาะ
ครับ
ฝนมันตกตะคืน <laughs> ซาบตี๋นไปนี่ <laughs> พอเน่า ว่าซาบตี๋นนี่หว่า
บ่ต้องแก้ถ้วยครับ
ต้องแก้ถ้วยครับ มันจะเสียของ
เตะหมดเลย
อันนี้ไว้กิ๋นแม่ตอนบ่ เสียดายมัน
ไหน แอปป๋านี่ เออ เดี๋ยวห่อก่อน เดี๋ยวถ้ามันเสี้ยงเรากิ๋นนะ
เอากิ๋นแบบ โอ้โห ดูลาบ
กี่บาทนี่ ปู๋จามาหมดนี่
นี่นะ
กะกำกิ๋นนี่
สี่อัน 20 บาท
เออ คนกิ๋นดีๆ ทั้งนั้นเนาะ มีแหแอปป๋าเปิ้น
อ๋อ นี่ก่อน
เอา แย่งไหน
เอาหื้อเจ้าตี้ก่อน
อ๋อ เข้าหื้อเจ้าตี้เนาะ เข้าเจ้าตี้ ต๋ามธรรมเนียมบ้านเฮาเนาะ
ตี้เจ้าตี้ตังกิ๋นข้าวเน่อ
นั่น
ขอหื้อลูกรวย ถูกหวยรวยแส
อ่ะ เจ้าตี้
อ้าว ยอก
อ่ะ กิ๋นเลย อย่างนั้น
วอร์มก่อน
อ่ะ กิ๋นเลย อย่างนั้น
วอร์มก่อน
วอร์มกลางก่อน
วอร์มกลาง
อ๋อ เอ้า หยอกเลย เอา มา เอาเลย ตั๋วจ้ำก่อนเลย
จ้ำก่อนเนาะ
โอ้ ตาหื้อเจ้าตี้หน่อยเดียว ตาตั๋วเก่าปั้นข้าวยังไง
นี่ก็ นี่ มันก็
เออ เป๋นไงครับ หม้อวะ
เนาะ
เปิดน้ำก่อนไหม แก้นไง เออ บรรยากาศเนาะ อย่างนั้นก่อน
น้ำ
เอาอย่างก็
น้ำ
ตาเลือกตาฟื้นมาแล้วเว้ย เอาน้ำ น้ำ โอ้ กั๋วมันบ่อิ่มก็ว่าจะได้ มันน่าเนาะ อยากเข้าเนาะ
มันเปิดฉากดอกแรกบ่ได้
อ้าว ต่อไปแอ๊บบังออ ตะกี้ลาบคั่วกิ๋นอย่างไรแอ๊ะ แต่แอ๊บบังอออย่ามาเอาเข้ากำน้อยได้ปะ แอ๊บบังอออย่ามาเอาเข้ากำน้อยได้ปะ แอ๊บถั่ว
มันคืน
อัดหลาดเลย
มาครับ
ม้อยเนาะ
ครับ
อีกา
โอ้ อี
แอ๊บบังออ
เอาเลยครับ
มันจะเหม็นไหมแน่ มันจะเหม็นไหมแน่ เอา ดมอย่างอ่ะ ถั่วเน่า
มันสาบอย่างหอมๆ ไปเนาะ
มันสาบอยู่เลย
หอมดิ
เหม็นแต่อร่อยอะ
อร่อย มันจะเหม็นไหมนะ มันจะเหม็นไหมนะ
เข้าด้วยกั๋นลำๆ เหมาะๆ ครับ เหมาะแต๊ครับ บรรยากาศวันนี้ บดๆ มืดๆ เนาะ กับผักด้วยอะ โอ้ มากับกับหลายได้หวาน
แก้ช้ำใจ๋
ฮะ
แก้ช้ำใจ๋
อกหักอะ
หวยบ่ถูก
เปิ้นแก้หลอดไหนนี่แก้ช้ำใจ๋ นี่กิ๋นข้าวตอนหลายก้อนครับ จ้อนก็บ่มากั๋นนี่
จ้อนก็มีนี่
เอาหีบมา เอามาเสี่ยงไง
เสี่ยงเห็นเนาะ
จ้อนก็บ่มีเนาะ
เสียดายมัน
แต่นี่ครบตึงผักเลยเด้อ เสียดายไหม เมี่ยงพริกอ่อง เออ หมดลึ่ง <laughs> ตอนแรกนะว่าจะปาปี้มากิ๋นร้านอาหารนี่แหละ ข้างกวานนี่หว่า
ตังค์มันเป็นมีหลายสิ
ตังค์มีหลายกะ
มีหลาย
อ๋อ ก็เลยมากิ๋นตี้นี่ไง
เลยมากิ๋นริมกว๊านครับ มา อิ่มแล้วครับ ดู หมด หมดลึ่ง
โอ้ หมดเลยดู
หมดทุกอย่าง เดี๋ยวก็เข้าสมองกลับหมดละ เอาไปกิ๋นแมลง
โอเค โอเค
จะไปสู่เมีย
โอ้